ครับผมสวัสดี พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ทีมงานมหาเฮง พี่น้องแฟนเพจเก่าเก่าบาวอีสาน เนาะ มหาเฮง พาม่วน วันนี้มาตามโค้งสุดท้ายของพ่อหมอดูเทวดาครับผมเนาะงวดที่ผ่านมา ฟันเก้าหาตรงๆเนาะ งวดนี้มาตามโค้งสุดท้าย เนาะใครที่อยู่คลิปต่องวดก็จะ รู้เนาะว่า พ่อเพิ่นปล่อยตัวใด เนาะ นี่ข่าวว่ามีซีซีห้าห้านี่แหละพี่น้อง ถ้าศูนย์มาก็ศูนย์สี่ศูนย์ห้า แต่ว่าวันนี้มาโค้งสุดท้าย รอติดตาม ไปพร้อมๆกันครับ
ครับสวัสดีครับพ่อครับ
เออหวัดดีหวัดดี
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม
ตามแนวทางโค้งสุดท้ายของพ่อหมอครับพี่ซี่ครับมื้อนี้พ่อหมอเพิ่นสิให้วงกลมให้ตัวใด
ที่
โอ้
เนาะ
ยินข่าวว่าเตรียมเฮไว้ล่วงหน้าเลย
เออเตรียมเฮไว้แล้วว่าซั่นว่า
สำหรับงวดนี้พี่น้อง
อืมม่วนสิได้สามตัวพร้อมบ่งวดนี้
<laughs> งวดที่แล้วเก้าห้าเข้าตรงๆอืม
ครับผมบ่ต้องกลับเลย งวดที่แล้ว อืม
วันนี้ก็บ่ได้กลับดอก
โอ้
นี่
อืมพ่อมั่นใจเด้อครับ เอฟ ซี ครับ บ่ต้องกลับว่าซั่นว่า
อืม
เป็นไงพอหลังวันพระไง
อืม
อ๋อ เพิ่มเติมให้ไปแล้วถือก็ละผู้ใดซื้อไว้ในบ่
โอ
ซื้อ้
อืม
ฮะ
ถือก็ละเด้
เอา
เป็นจังไดพ่อคือว่าถึงแล้วฝันคัก
ถูกแล้ว
เป็นไงเพิ่นพยายามมาเลยพ่อ
บ่พ่อ
ให้แล้วเด้มันก็สิถือตัว
โอ
อืม้
ให้ตั้งแต่ตอนก่อนบ่พ่อ
ก็ให้ไปแล้วเด้
โอ
อืม้ ตัวเดียวเลยบ่พ่อ
อื
เอา
ม
บัดนี้
คือบ่เขียนคือหมู่ล่ะ
หึ
หืม
เตี้ยนั่นว่าไหวโอ้สงสัย
เอ้าคือบ่คือหมู่ล่ะบัดนี้
ที่บ่เขียนคือหมู่ล่ะบาดนี้ซั่น
เออ บ่ถือใจทางคุณเด้อบาดนี้
เออ
ทางคุณเป็นจังไดบ่ท่านได้เบิ่ง
เป็นจังไดบาดนี้สิบ่คือหมู่เนาะบาดนี้
อืม
เอ
บ่บ่คือกันเลยบัดนี้มานำกันบ่คือกันจังได๋บัดนี้
อ เออ
เออ
ผู้เว้าผู้เดียวกัน
เออผู้ผู้เดียวกันแต่ผู้เขียนนี่
ผู้สื่อสาร
จำได้อยู่ให้สี่สี่ห้าห้าศูนย์สี่ศูนย์ห้า
อืม อ
นั่น
อื
ืม
เนี่ยของเพิ่นคือเห็นนั่น
ม ครับผมเออ
โตมันสิถูก
อันนั้นบ่มีศูนย์
เออ
หาเลยนั่นน่ะ
นี่เด้พ่อ
เออ
ไป
แม่นบ่
โอ้สิแม่นแต่แม่นหยังคือเป็นศูนย์ห้าห้าซั่น
เออวนใส่กันเนาะของเรา
ฮะ
เออ
ศูนย์ห้าห้าเด้
ลายมือมีเลสไนพ่อลายมือมีเลสไน
ศูนย์ห้าห้านี่แหละพ่อ เออนำมันสามตัวแล้ว
อืม
เออ
อื
ว่ามันแตกกันละศูนย์ห้า
ม
โอ้
โอ้
ศูนย์ห้าโอ้มื้อนี้ตัวเน้นศูนย์ห้า
แม่น
มันมันแตกแล้ว
อืม
โอ้เอา
ที่
เอฟ ซี ครับตัวเน้นของพ่อศูนย์ห้ามื้อนี้
แต่บ่ให้ถิ่มเรื่องของเก่าสี่สี่ห้าห้า
อืม
เออ
โอ้
มาจังได๋ก็คือพ่อซีซีนี่
อืม
ซี
นะ
อืม
ไปไปกับยาย
ครับ
ไปขึ้นไปปรากฏว่าสิไปหาเก็บผักหวานว่าซั่น
โอ้เก็บผักหวานน้ำพุ
ขึ้นไปทางภูไปพ้อป่าบักหุ่งว้ายเหลียงเออเฮ้ออยู่แท้น้อขอเขาเจ้านี่เป็นหยัง
เอ้า
ครับ
มันเป็นตาแซ่บแท้บักหุ่งเพิ่นว่า
มันแม่นของพ่ออีหลีแล้วบ่
อืม
ลงมือเขียนทั้งสองเที่ยบัดนี้แหม
ไปแล้ว
อืม
เขาเลยยืนอยู่ห้วยเจ้าสิเอาเฮ็ดหยังเจ้าของเพิ่นตายแล้วเด้หั่นเจ้าสิ
อืม
เออ
กล้าเอาอยู่บ่เพิ่นว่า
เออ
ผู้ยืนอยู่หั่นเอาตายแล้วก็สิเอาบ่ เพราะก็ว่าซั่นล่ะเนาะ
อืม
ส่งปรากฏว่าล่าเอาซั่นเมียขึ้นปีนหาเก็บผักหวาน
ไปเก็บผักหวาน
โอ้ขึ้นภูไปเก็บผักหวาน
แม่น
ไปพ่อต้นบักฮุ่งที่พ่อ
ป่าบักหุ่งมาเป็นต้นนี่
โอ้ปลาเลย
ปลาเลย
แม่น
โอ้ปลูกไว้ทั้งภู
แม่นเลี้ยงเออเฮ้ออยู่ว่าซั่นว้ายเจ้าของเพิ่นตายแล้วเพราะว่า
สุกเหลืองเออเหืออยู่
เออเอาส่งขี้ที่ใส่บ่แม่นเจ้าของก็ได้ว่าซั่น
เออ
อ่าเจ้าของพูน
ไปของเฮาก็มีอยู่ดอกเพิ่นว่าว่ากับยายไปเอาอยู่พุ่นล่ะลงไปอยู่หน้าเฮาก็มีดอกว่าซั่นลงมาลงมาก็มาพ้อบักหุ่งเจ้าของเลี้ยงเออเฮ้ออยู่
นี่ เออ โอ
เออ
้
อีกแล้วเนี่ย
แต่พออีหลี
แต่เก่าก็เป็นว่ามันศูนย์ห้าแล้ว
โอ
ศูนย์ห้าติพ่อ
ฝันเห็นบักฮุ่งสุกนี่บ่พ่อ
้
เอาบ่ต้องกลับว่าซั่นว่าพ่อว่า
โอ้ทั้งขึ้นทั้งลงตัวนี้
อืม
ว่าอยู่นี่เนาะขึ้น
แม่น
อืม
ไปภูกับพ่อ
เออ
ลงมาของกับของก็มี
แม่น
อ่า
ห่วย
อืม
มันออกเก้าหาเด้ว่าหั่นบัดนี้มันสิศูนย์ห้าตัวลงมาแหม
โอ้คนว่าศูนย์ติพ่อ
ฮะ
ศูนย์ให้เขาบ่
บ่ศูนย์แล้วบ่หุ่งสุกมันก็เป็นศูนย์ตัวบ่หุ่ง
โอ
บ่ฮู้สุกอ่า
้ มุ่งสุกก็เป็นศูนย์
เอาของเก่าเจ้าของเนาะ
ครับ
เจ้าของก็หาเก้าเด้ว่าหั่น
ครับผม
อ่า
บัดนี้ออกศูนย์ห้ามันก็สิบ่
อืม
สิบ่คือเก้าห้าอยู่บ่
เออเนาะ
อืม
จังว่าที่ว่าตรงๆนี่ติ
อืม
โอ้
อืม
ศูนย์ห้าพี่น้องเอ้ย
ครับ
แม่น
อ่า
มีอีกบ่ล่ะตัวใดตัวบ่ทันได้เขียน
<laughs> บักฮวงสุก
โอ้ศูนย์สี่ห้าบ่ทันได้เขียนติ
อืม
อันนั้นของเพิ่นเห็นอยู่น่ะ
เออ
อืม
อืม
ถือละลาเลขล่ะแต่ถิ่มบ่ได้เด้อสี่สี่ห้าห้า
อืม
ครับผม
ครับผม
นะเลขมีบนล่างเด้อ
อืม
อืม
นั่นละ
อืมครับเพิ่นว่ามานำกันเขียนก็บ่คือกัน
โอ
ได้เลขตัวเดียวกันบอกตัวเดียวกัน
้
แต่ว่าเขียนบ่คือกัน
ว่านให้สี่สี่ห้าห้าศูนย์สี่ศูนย์ห้าเด้
เออศูนย์สี่ศูนย์ห้าแล้วพ่อ
โอ้แสดงว่าคือไปทั้งผู้อยู่ทั้งเทิงนี่บ่ได้ลงบ่ได้แม่นบ่พ่อเขา
ว่า แม่น
ผู้ตายไปแล้วเจ้าของอันกระแพงบ่ให้
เจ้าของเพิ่นตายแล้วว่าซั่น
โอ
ผู้เพิ่น้เฝ้าน่ะ
ไปเฝ้าคือขี้ที่บ่แม่นเจ้าของเพิ่นว่า
โอ
อื
้
โอ้ยของเราก็มีดอกบักหุ่งซื่อๆขนาดว่ากลับมามาฮอดที่เจ้าของดอก
นั่น ครับ
อืม
บักหุ่งของเจ้าของก็มีติเอากินของเราพี่ว่าซั่น
โอ้
ปรากฏว่าแม่ว่าลาปีนภูเก็บผักหวานเพิ่นว่า
เออ
เออ
ว้ายสิบ่ถูกอยู่บ่ล่ะห
โอ้สิ
เก็บผักหวานได้หลายบ่พ่อ
ก็สิไล่อยู่นั่นล่ะหั้งบ่ได้สนใจว่าเก็บผักหวานดอก
ไปพ้อป่าบักหุ่งก่อน
แม่น
โอ้ ลงมาก็สิบ่ลงล่างบ่พี่น้องแขนๆเลยบ่ศูนย์ห้า
เออ
อ่าตีเอา
แม่นอีหลีเนาะ
นะ
เนาะ
แม่น
ขึ้นบนไว้ลงล่างไว้คือว่าน่ะ
อืม
อ่าย้านมันเป็น
เป็นจั่งใดพ่อ
สี่สี่และศูนย์ห้านี่ล่ะ
โอ้โหตัว
สี่สี่และศูนย์ห้า
วงกลมเลยล่ะพี่น้องเอ้ย
วงกลมไว้แล้วตั้งแต่ที่แรกแล้วก็สี่สี่ก็ได้
อืม
อืม
เห็นอยู่สี่สี่แต่บ่เห็นศูนย์ห้าที่เจ้านั่นว่าหั่น
เออ ตอนนั้นบ่เห็นศูนย์ห้าเนาะพ่อเนาะ
แม่น
<laughs>
ไปเห็นศูนย์ห้า
บาดนี้เห็น เออบาดนี้เห็นคือเห็นแล้วบาดนี้เห็นนำเขาแล้วบาดนี้
เออ
<laughs> อืม
เออ
ว่ามันสิได้อยู่นั่นแหละล่ะ
โอ
เออ้ อืม
ว่าล่ะขึ้นรถมาก็ฝันเห็นอาจารย์สู้เฮียนใกล้กันนี่
อืม
ที่นี่
โอ้
ครับ
จักเพิ่นได้สร้างเฮียนไว้ถึงจะไปม้างเฮียนหนี
อืม
ม้างเฮียนม้างซานย้ายสิย้ายบ้านว่าซั่น
เออ
เลาว่าบ้านเลขที่ละหนึ่งห้าศูนย์เด้บ้านเลขที่เรา
โอ
โอ้
อยู่ป้ายหั่นเบิ่งเอา
้
ตัวเดียวกันเลย
แม่น
ฝันเกี่ยวพอดีเลยบ้านเลขที่
ม้างเฮียนหนีเหลือแต่บ้านเลขที่
นี่สิศูนย์หา
เออศูนย์ห้าห้าศูนย์ของพ่อนี่บ่
อยู่แล้วจน
แม่น
อืมอยู่แล้ว
อืม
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 บ้านเลขที่หนึ่งห้าศูนย์
อ่าก็ไปฝันเกี่ยวผู้เพิ่นอยู่บ้านเลขที่นี่พอดี
เออ ครับ อืมฝันเกี่ยวกับบ้านเลขที่พอดีแต่ว่ามีหนึ่งห้าศูนย์
อืม
อืมอืมลงไว้ที่แรกลงหลายโพดเลยบ่มีหมด
<laughs> อ
เอาไปเอามาเต็มหน้ากระดาษคือว่าลงหลายเกิน
ืม
อืม
ไป
ก็ซื้อไว้ละแต่บ่ได้ซื้อใต้ดินดอกศูนย์ห้าก็ได้
อืม
ครับผม
อืมอืม
ลอตเตอรี่คันออกบนก็หาชาวาคือเก่านั่นล่ะ
เอ
เออคือจังว่าหั่นติ
อ อืม
อ่าเอาก็ไม่แน่พี่น้องก็หยิบจับลอตเตอรี่ไว้เนาะ
ครับผมอืม
บ้านเลขที่มัน
อ่าศูนย์ห้า
บ้านเลขที่มันก็ตรงกันหนึ่งห้าศูนย์บ้านเลขที่ได้นี่พี่น้อง
อืม
อืม
เอาศูนย์ห้าเพิ่นจะได้มั่นใจศูนย์ห้าห้าศูนย์
อืม อ่าก็คือเน้นๆเลย
ครับผม
เออตัวเน้นคือศูนย์ห้า
อืม
อืม
อันเกี่ยวบ้านเลขที่หนึ่งห้าศูนย์อีกเมื่อคืนนี่บ่พ่อนั่นน่ะ
อืม
บ่มื้อวันพระนั่นล่ะ
โอ้ทีมงานบ่ได้มา
อืม
โอ้ปู่ก็เลยโอ้พ่อก็เลยว่ามั่นใจแรง
ว้าย
อืม
อืม
โอ้ยเลขห้าศูนย์ห้านี่มันคักแท้ว่าซั่น
อืม
อืม
แต่เก่าเคยฝันโดนแล้วแล้ว
ครับ
ฝันเกี่ยวเพิ่นบ่
ฝันว่าได้บักหุ่งกินบักหุ่งสุกนี่
โอ้
ศูนย์ห้า
อื ม
ก็เลยมั่นใจ
แม่น
เคยมีประสบการณ์แล้วฝันแบบนี้
แม่น
ออกอีหลีบ่พ่อ
ว้ายศูนย์ห้าแล้ว
ปาดโธ่
เออ
โอ้เคยฝันพ้อแล้วพี่น้องเนาะ
อืม
ออกตรงๆออกเต็มๆพร้อม
ครับ
งวดนี้มาฝันเกี่ยว
แนวฝันเด้อของบ่แน่นอนเนาะ
อืมครับ
อ่า
ก็มั่นใจ
แม่นครับผมอืม
อ่า
งวดก่อนก็มันคือกันล่ะสุดอันเก้าห้า
ครับ
อืม
ก็มันก็ถืออยู่หามันสิถือก็ได้
อ่า
อืม ครับผม
เก้าหาเพิ่นเพิ่นก็ให้หน่อยเองเด้ของพ่อ
อ่าครับ
อืม บ่แม่นให้สองสามตัวหั่นบ่
สองสามคู่
เออ
เอาให้เก้าห้า
เออ
เฮียนน่ะบ้านเลขที่มันเก้าหก
เออ เก้าหกเก้าห้า
อ่า
ม้างกองลงมันก็ต้องลงเฮียเลขล่ะ
เออ
เออก็เลย
เก้าหกมันเป็นเก้าห้าหายเก้าห้าตัวตัว
ครับ ครับผมอืม
กันไว้เนี่ยละเก้าเจ็ดเก้าหกเท่านั้น
เออ
เออ
นี่ล่ะ
แต่ว่าวงให้เก้าห้างวดนี้
เออ เออ
แม่น
เออ แข็งๆเลย อืม
โอ
อืม ครั้บผม
ไปกับพี่ชายแล้วโว้ยบ่คิดพ้อเราเสียเราตายน่ะอายุ
เออ
อืม
สี่สิบสามปี
โอ้ย มันเสียดายเนาะ
โอ้ย
พ่อบอกอยู่ฮอดอยู่ถ้าได้บอกอายุเพิ่น
เออ บ่ได้ บ่ได้ถามว่าผู้ตายอีกล่ะอายุเท่าใด
เนาะ
อืม ก็แม่นซั่นก็ได้ทั้งล่างทั้งบนอีก
แม่น
อืม
โอ้ย เป็นเสียดายแฮง อืม เอฟ ซี เฮจนจนอยู่ที่ปานนี้
อืม
อืม
ว่าหลายอยู่
งวดนี้ที่ ครับผมไหลบ่พ่อ
โทรมาตึมต่ำโอ้
ติ
อืม
ทำไมไม่โทรมาบอกกรุงเทพ
เออ
เก้าห้าไม่เป็น
เห็นในคลิปอยู่คนว่า
เออ เอ้าเห็นในคลิป
แต่เสียดายมันจ่ายครึ่งเดียว
เออ
เออ
อาจจะ
อืม
เออเพิ่นก็ติดตามมื้อซั่นแหล้วเนาะพ่อแบ่งผู้ใดบ่ได้เดินทางมากันนี่แหละเมือง
เอางวดนี้ก็ เออ
แม่นครับอืม
แนวทางของพ่อหมอเพิ่น
อ่าเบิ่ง
เบิ่งเอาได้อพี่น้องเด้อในคลิปได้อเพิ่นย้ำให้
ครับอืม
ศูนย์ห้านี่ล่ะ
ครับผม
เข่งๆเลย
สี่สี่กับศูนย์ห้าวงให้แล้ว
อ่า
โอ้
ครับ
อืม
ให้อยู่อุดรมันฮอดกรุงเทพที่ว่าสันดอกว่าหยอก
เออ
<laughs>
โอ้เออเอาถือว่ามาย้ำโค้งสุดท้าย
อ่ะ
เด้อพี่น้องเด้อ
ครับผมอืม
ก็ตามความฝันคุณพ่อเพิ่นก็ได้ซื้อละ
ครับ
อืม
เนาะฝากตอนพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี อีกไม่กี่วันก็จะออกแล้ว
ครับ
จะออกแล้วบ่ไหม
ครับ
อ่าถือว่า
สามมือฮอดแล้ว
จะ
เอ่อ
เนาะ
หมุนละ
เออบ่โดนเด้
ถือว่าแม่นยำแล้วพี่น้องเนาะ
อืม
วันนี้วันที่ยี่สิบหกว่ะ
ครับผม
ครับ
อืมหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าได้พอ
อ่า
สามมื้อ
เฮงเฮงเฮงนะคะ
ครับผม
อืม
สวัสดีค่ะ
เสียยี่สิบเก้า
อืม
เอาหน่อย
อืมเอาพี่น้องเนาะนี่
หน่อยพี่น้องงบน้อย
หน่อยๆหลัดตัววงไว้ให้หลัดตัวพ่อเน้นครับอยู่ที่ครับผม
อืม แคปหน้าจอเอาพี่น้องเนาะ
อืม
อืมศูนย์สี่
อ่า
ครับ
ศูนย์ห้า
สี่สี่
ครับ
สี่สี่ห้าห้า
ศูนย์ห้า
ถ้าผู้ใดงบหน่อยก็สี่สี่ศูนย์ห้า
สี่สี่กับมันใจอยู่มากกับบ่ลืม
ครับผมอืม
อ่า
ตกตกมันมันลำด้วยครับ
สี่สี่ก็ได้
อืม
มันจะเป็นเจ็ดซีซีหรือห้าซีซีหรือบน
อืม
อ่า
คำมันที่เป็นที่พอ
แม่น
อืม
อืมอ่าแคปหน้าจอครับผม
ถ้า หาหากะ